กินพอดีเลยค่ะ มันมีปู ปู ปูอยากกินมากนะคะแล้วเปลี่ยนกินนะคะอยากกิน อยากกินมากน้องชินบีอิ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆน้องชินบีอิ่มจนจน
พุง
พุงพุงอ้วนแล้ว ChinBee Aeya Let's go สวัสดีค่ะ วันนี้น้องชินบีจะพาเพื่อนๆมาซื้อของที่อ่างของทะเลที่อ่างศิลานะคะ
โอเคค่ะ เพราะว่าเราอยากกินอาหารทะเล
จ้า มีกุ้งเผาด้วย นะคะมาดูเลยค่ะ นี่กุ้งปลาหมึกคุณแม่ไปเอาอยู่นะคะ นี่มีปลา
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกค่ะ ดูดีดูดีดูนี่ค่ะมีไข่ปลาหมึก มีปูสองอันด้วยนะคะแล้วเบียดกินพอดีเลยค่ะ มันมีปู ปู ปูอยากกินมากนะคะแล้วเปลี่ยนกินนะคะอยากกิน อยากกินมากเลยค่ะนักอันนี้วิวสะพานนะคะ ว้าวมีน้ำทะเลแต่เล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันน้ำมันสกปรก น้ำจิ้มแซ่บๆของคุณยาย กุ้งเผาแล้วก็ปู แล้วก็ไข่ปลาหมึก
ทั้งหมดนี้น้องชินบีซื้อมาจากตลาดอะไรคะ
ตาอ่างศิลา
เป็นอาหารทะเลสดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นอ่างทะเล อาหารทะเลน่ากินมากค่ะ
ทำไมน้องชินบีถึงกินที่ร้านไม่ได้คะ
เพราะว่ามีโควิดค่ะ
โอเค เราก็
เราก็เลยต้องกินที่บ้าน
ค่ะ น้องชินบีชอบอะไรมากที่สุดคะ
มาที่ ชอบ กุ้งกับชอบปูค่ะ
อันนี้นะคะ กุ้งเผา แล้วก็มีปูนึ่ง
จะมีน้ำเขียว
ไข่ปลาหมึกย่างนะคะ
มีน้ำมีน้ำเขียวด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำโค้กค่ะ
น้องชินบีทานได้ไหมคะ
น้ำโค้กทานไม่ได้น้ำเขียวทานได้ แล้วทีนี้ขอกินอาหารทะเลก่อนนะคะ น้องชินบีอิ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆน้องชินบีอิ่มจนจน
พุง
พุงพุงอ้วนแล้วค่ะ
อ้วนแล้ว
คุณแม่อ้วนค่ะ
น้องชินบีอิ่มจนพุงอ้วนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พุงจะแตกแล้ว
จะแตกแล้วดูเป็นตะกร้าเลยค่ะ
กินจนพุงจะแตกแล้วก็ตัดพุงมา
นี่เป็นตะกร้าเลยนะคะ
เปลือกค่ะ
เปลือกตะกร้านี้กับเปลือกค่ะ <laughs>